สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมี สิพามาเฮ็ดแนวกินอีสานแซ่บๆอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมี สิพามาเฮ็ดซุปหน่อไม้ใส่ขั่วงาหอมๆแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะเฮาต้มหน่อไม้ไว้เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะต้มใส่ย่านางเรียบร้อยนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีกะสิมาคั่วในส่วนของ ในบักงาครับพี่น้อง ขั่วหอมๆนะครับเนาะเปิดไฟอ่อนๆระมัดระวัง มันสิไหม้นะพี่น้องเนาะนะครับอย่าเปิดไฟแฮงเด้อพี่น้องเด้อนะครับขั่วในงาเริ่มหอมเริ่มมีเสียงแตกป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะแล้วนะครับพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิปิดไฟนะครับเอาไปเทใส่โครกไว้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะนะครับแล้วแล้วเราก็มาเริ่มตำในงากันก่อนครับพี่น้องตำให้ละเอียดละเอียดเลยนะครับเนาะ ตำไปตำมาตุรไปตุรมาก็หอมคักพี่น้องในงาเฮานะครับขั่วหอมๆนะพี่น้องเนาะเรียบร้อยแล้วนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิตักในส่วนของหน่อไม้ที่เฮาขั่วไปเรียบร้อยครับพี่น้องขั่วใส่น้ำย่านางเนาะครับเนาะใส่ผักอีตูนะครับพี่น้อง มื้อนี้ซื้อมาสองหน่อใหญ่ๆครับพี่น้อง เผา ปอกใส่เบิดเลยนะครับพี่น้องเนาะ เคี่ยนใส่เบิดเลยนะครับเอาเรียบร้อยแล้วเฮาก็ โอ้ยเนาะพากไปพากมาพี่น้องเอ้ยมันก็มีแต่สิเลอนะครับ เอาตำเข้าในงาดีแล้วนะพี่น้องพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเริ่มปรุงนะครับเริ่มต้นด้วยพริกป่นนะครับตามด้วยผงนัวครับพี่น้อง มื้อนี้ขออนุญาตใส่สองช้อนนะครับพี่น้องเนาะผงนัวนะครับใส่ผงนัวลงไปแล้วนะครับพี่น้องก็ตามไปด้วยปลาแดกปรุงต้มนะครับปลาแดกนี่นะครับเฮาสิต้มใส่น้ำร้อนๆก็ได้เนาะพี่น้อง หรือสิเอาเป็นปลาแดกสดจังซี่ก็ได้เพราะว่าปลาแดกปรุงต้มนั้นเพิ่นต้มสุกมาแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะใส่จักหนึ่งทัพพีก็พอนะครับ ตามไปด้วย น้ำปลาครับพี่น้องนะครับ เรียบร้อยนะครับเนาะในส่วนของเครื่องปรุงง่ายๆครับกับมีพริกป่น ผงนัวหรือผงชูรสนะพี่น้องแล้วก็น้ำปลานะครับเรียบร้อยแล้วก็ตำให้มันเข้ากันครับพี่น้องครับ ตำตัวไปตัวมาตัวไปตัวมานะครับพี่น้อง น้ำลายก็เริ่มไหลอีกแล้วครับเป็นจะแซ่บเป็นไห้นะพี่น้องเนาะเอาเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ผักครับพี่น้องเข้ากันดีแล้วนะครับเนาะผักนั่นก็สิมีชีหอมนะครับต้นหอมหั่นซอยนะครับพี่น้องแล้วก็ หัวหอมแดงหั่นซอยครับ ผักชีใบเลื่อยหรือผักหอมเปรย์หรือผักชีฝรั่งนั่นเองนะพี่น้องเนาะ ปิดท้ายนะครับในส่วนของผักนั่นก็คือผักสะระแหน่หั่นซอยนะครับพี่น้องเนาะเอาเรียบร้อยแล้วรอบนี้เฮาบ่ตำแล้วนะพี่น้องเนาะมันสิมุนเกินไปสิบ่แซ่บนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิใส่ทัพพีคนเอาครับพี่น้องนะครับคนตัวไปตัวมาตัวไปตัวมา อ่า น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้องเข้ากันดีแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีไปเซไทยปลาเข่าให้เบิ่งนะครับว่าหน้าตาซุปหน่อไม้สูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมี เมนูง่ายๆอีสานบ้านเฮาเป็นตากินขนาดใดจังใดนะพี่น้องเนาะ เบิ่งหน้าตาในปลาเข่านะครับเนาะ เอาคลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปพ่อบ้านหุ่นหมีจะมาเฮ็ดหยังให้กินให้เบิ่งให้ชมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ